เราเดินทางกันมาไกลมากๆเลยนะคะสำหรับสังคมการตื่นรู้ของเรานะคะชุมชนแห่งการตื่นรู้ของเรานะคะก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะด้วย ความ ความมั่นใจอะค่ะว่าชีวิตของเรามันเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแล้วก็หากว่าใครที่คง คงพลังงานการสั่นสะเทือนของตัวเองในในคลื่นพลังงานการสั่นสะเทือนที่สูงๆแล้วก็ต้องการนะคะมีเจตจำนงเสรีต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะที่จะมีสติในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ทุกๆอย่างที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์การงานนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพเรื่องความเป็นอยู่วิถีชีวิตต่างๆนะคะที่ มันจะ มันจะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงมีการ ทบทวนตัวเองนะคะคือพลังงานเนี่ยมันจะถูกแยกกันแล้วก็ถูกรวมกัน ถูกแยกกันในที่นี้ก็คือพลังงานไหนที่มันมันแยกห่างกันนะคะมันมันไม่เข้าขั้วกันมันเป็นขั้วบวกกับขั้วลบมันเป็นพลังงานความถี่ต่ำกับความถี่สูงอย่างเงี้ยมันจะแยกกันโดยชัดเจน และหากพลังงานไหนที่มันเข้าขั้วกันที่มัน ไปในทิศทางเดียวกันนะคะมันก็จะรวมรวมกลุ่มกันได้รวมตัวกันได้รวมชุมชนสังคมกันได้อย่างเหนียวแน่นมากๆนะคะเหนียวแน่นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าการ การแยกพลังงานในในลักษณะแบบนี้มันมันช่วยให้ แม่ไกย่าค่ะหรือว่าพระแม่ธรณีหรือว่า Mother Earth หรือว่าโลกของเราอะค่ะ ที่เป็นจิตสำนึกของของการดำรงอยู่ของอ่าพื้นดินเราอะค่ะที่เราเรียกว่าแม่ไก่ย่าแม่ไก่ย่านะคะหรือว่าแม่ไก่อานะคะ มันจะง่ายต่อการที่จะเคลียร์พลังงาน เพราะว่าเมื่อกี้นะคะครูก็ได้อ่าน channeling ของลินดาลีนะคะที่เขา channeling ของพระแม่ไก่อาหรือแม่ไก่ย่าเนี่ยค่ะกับ พระเจ้าดีวายนะคะที่ช่วยกันเคลียร์พลังงานเนี่ยณตอนนี้นะคะก็เป็นการ เคลียร์พลังงานที่ค่อนข้างจะหมดจดนะคะแล้วก็พลังงานไหนที่มัน ไม่สอดคล้องกับการ วิวัฒน์นะคะไม่สอดคล้องกับการเลื่อนมิติไม่สอดคล้องกับการ ascension ของ ของ ของโลกเรานะคะ ก็จะถูกกำจัดนะคะก็จะถูก ก็จะถูกล้างก็จะถูกเคลียร์นะคะเพราะว่า แม่กาย่านะคะก็ก็ตัดสินใจแบบว่าเด็ดขาดแล้วนะคะว่าจะไม่ คือจะไม่ไม่ล่าช้านะคะจะไม่ จะไม่รออะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมีความล่าช้ามาโดยตลอดนะคะเพราะว่า อ่ามันมี คือพลังงานคือของพลังงานของของแม่เนาะคือแม่กาย่าอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะทำไม่อยากจะทำร้ายหรือทำลายใครทั้งสิ้นนะคะที่ที่ที่เป็นลูกของของแม่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ณตอนเนี้ยมันดูแล้วนะคะมันมันเหมือนมันเกินเยียวยานะที่ ที่จะที่จะรอในในสิ่งที่มันดูแล้วมันมันมันไม่น่าจะเป็นผลดีกับคนส่วนรวมที่ต้องการจะเลื่อนมิติที่ต้องการจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือที่ต้องการจะวิวัฒน์นะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการที่จะวางแผนในการเคลียร์พลังงานอย่างเด็ดขาดเลยนะคะว่าหากใครไม่สอดคล้องนะคะหากใครไม่ต้องการไปกับไกย่าหากใครไม่ต้องการที่จะเลื่อนมิติหากใครไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหากใครไม่ต้องการที่จะสั่นสะเทือนสูงสูงหากใครไม่ต้องการไปมิติที่ห้านะคะ ก็จะถูกแยกนะคะก็จะถูกแยกอย่างชัดเจน ใน Channeling นะคะก็แจ้งว่าภายในปีนี้อะค่ะภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี้ยน่าจะเห็นทางกายภาพที่มีการรีแมปต่างๆเกิดขึ้นการเมืองการปกครองที่ชัดเจนมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ระบบการเงินระบบ พลังงานต่างๆที่ที่เราจะนำมาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตพลังงานอินเทอร์เน็ตพลังงานทดแทนนะคะไม่ใช่พลังงานทดแทนพลังงานที่ที่เราจะเปลี่ยนใหม่ที่เราจะใช้เป็นเป็นพลังงานเป็น pure energy เป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะที่จะลดการ ใช้น้ำมันใช้ก๊าซใช้อะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นภายในปีนี้นะคะตั้งแต่ต้นปีถึงถึงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเพราะว่ามันมีการ remap ก็คือเป็นการ ปรับเปลี่ยนแผนที่ปรับเปลี่ยน โครงสร้างใหม่ของของโลกเรานะคะในการดำรงอยู่ใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้น เราที่อยู่ในเส้นทางนี้อยู่แล้วนะคะในสังคมการตื่นรู้ของเราเนี่ย เราก็ เตรียมพร้อมเตรียมรับแล้วก็ปรับพลังงานไปเรื่อยๆเพราะว่า อย่างที่บอกไปที่คลิปที่แล้วนะคะว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราเห็นได้ได้ชัดแล้วบางคนบางคนหรือหลายๆคนนะคะก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการโยกย้ายมีการ จากลาแตกแยกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมี พลังงานมืดอะค่ะพลังงานมืดที่ที่อยู่รอบๆตัวเราที่อยู่ในตัวเราอะ เขาก็จะทำงานถึงที่สุดนะ อันนี้ อันนี้บอกแล้วบอกอีกนะคะว่าเขาก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะ จน จนถึงที่สุดอะค่ะ จนถึง จนถึงที่สุด ถึงที่สุด แต่ณตอนนี้คือมัน มันยังเป็นช่วง อ่า ช่วงเคลียร์พลังงาน ช่วงอะไรเงี้ย คือณตอนนี้เขาก็ยังทำงานของเขาได้อยู่นะคะ สำหรับพลังงานมืดของเขานะคะ เกม เกมของเขาก็ยังดำเนินต่อไปนะคะ เกมของเราก็ดำเนินต่อไปเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง อ่า เหมือน มีสติในการที่จะตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจในการเลือกทางเดินในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ในทุกขณะจิตเลยนะคะ ที่ ที่เรามีชีวิตอยู่ในการดำรงอยู่เนี่ย เราจะต้องแบบ อ่า มีสติในการเลือกดีๆเลยนะ เพราะว่าหากว่า เราหลุดนะคะ สติเราหลุดแล้วเรา อ่า เหมือนอาจจะหย่อนยานในการทำสมาธิในการที่จะ อ่า เคลียร์พลังงานอยู่กับธรรมชาติ คือปรับสมดุลนะคะ ปรับสมดุลพลังงานของเราแบบพลังงานหยินหยาง พลังงาน อ่า ผู้หญิงผู้ชายเนาะ พลังงานมัสคิลิน พลังงานเฟมินินอะ ไอ้พลังงานสองขั้วของเราที่ ที่มันจะต้องมีความสมดุลอะ มีความ อ่า เข้มแข็ง แล้วก็มีความอ่อนโยนใน ใน ในร่างเดียวกัน ในคนเดียวกัน ในการดำรงอยู่นี้ค่ะ สมดุลเนี้ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องปรับพลังงาน ก็โดย อ่า ส่งฮิล โดยการ อ่า ปรับจูนจักระนะคะ พลังงานจากจักระ หรือว่า อ่า ทำสมาธิ หรือว่า อ่า เล่นโยคะก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ เราต้องปรับสมดุลเราให้ ให้ ให้เราไม่เหวี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ คือไม่ ไม่ ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่อาฆาต ไม่เครียดแค้น ไม่ ไม่ไปในพลังงานลบแบบมากเกินไป ทำให้เราแบบเหมือนดำรงอยู่ยากใช่ไหมคะ แล้วเราจะกลับคืนมาสู่พลังงานที่ดีๆยาก แล้วเราก็ ไม่ได้ ไม่ได้หมกมุ่นกับ กับการที่ เอ่อ อยู่กับตัวเองจน จน จนไม่เผื่อแผ่ จน จนไม่แบบ อ่า ให้ ให้ความรักกับผู้อื่นนะคะ โดย แบบเหมือนเรา เราหมกมุ่นอยู่กับ อ่า การที่จะขึ้น ขึ้นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ การ การเลื่อนมิติของเราใช่ไหมคะ คือ คือเรา เราไม่ใช้ชีวิตสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ นี่เป็น นี่เป็น เอ่อกฎของการดำรงอยู่ของ ของ ของ Duo Energy นะคะ ที่ ที่เราจะต้องปรับสมดุลใน ในกายภาพนี้ด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ ที่ครูไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการ อ่า ปรับสมดุลนะคะ ปรับสมดุลพลังงานของเราว่าเราจะไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะ เราก็จะเรียกว่ามันเป็นทางสายกลางนะคะ ที่ ที่เราจะไม่แบบเคร่งจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาปรับใช้ที่เราคุยกันให้มันเข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ย ก็คือการ การใช้ชีวิตในการดำรงอยู่ทุกๆวันในทุกๆกิจกรรมในทุกๆอาชีพการงานในทุกๆการตัดสินใจของการดำรงอยู่แบบปกติธรรมดาของ ของเราในแต่ละวันนี่แหละ คือเราจะต้องไม่สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งเราจะต้องมีสติในการที่จะเช็คว่าอ่าเรา เรา เราไปในพลังงานลบมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราเราเราเคร่งอ่า ฝึกฝนตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเงี้ยค่ะคือคือเราจะต้องแบบปรับพลังงานให้ให้สมดุลให้อยู่ตรงกลางให้มีความผ่อนคลายนะคะให้มีความผ่อนคลายให้มีความสุข หากว่าเรารู้สึกตึงรู้สึกเครียดรู้สึก อ่าอึดอัดแน่นทึบหรือว่า อ่ายังไงอะมันมันมันจะรู้สึกได้เองอะมันจะเหมือนตึงศีรษะอ่า ตัวหดเกร็งแบบเราเราไม่ได้ผ่อนคลายไม่ได้สบายไม่ได้ปล่อยอารมณ์ให้แบบ เราสามารถที่จะนั่งแบบ ไม่ได้คิดอะไรได้ คือคือเราไม่ได้แบบเป๊ะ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 ตามตารางแบบ ทุก ทุกเวลาทุกนาทีในการดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันนะคะคือเราสามารถที่จะแบบผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นนะคะใจเย็นใจเย็นลงช้าลงได้นะคะคือไม่ใช่อะไรก็ต้องตามตารางแบบเป๊ะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ให้ ให้อ่าอ่าลองทบทวนตัวเองดูแล้วก็ลองลองปรับตัวเองดูด้วยนะคะคือการที่เราจะอ่า เคร่งเนาะมันมันเหมือนกับเออช่วงนี้เราก็ต้องทำสมาธิเราก็ต้องทำ ทำอ่าเหมือน พัฒนาทั้งโลกภายในโลกภายนอกของเราเพราะเรายังอยู่ในกายภาพเงี้ย เราก็จะจัดตารางเวลาเราก็จะทำนู่นทำนั่นทำนี่มันมันมีหลายอย่างที่จะต้องทำแล้วก็เวลามันก็สั้นลงสั้นลงในในแต่ละวันด้วยนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเงี้ยมันก็เอ่อเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็เช้าแล้วคือเหมือนกับอ่าเราก็ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอ่าการใช้ชีวิต แบบมึนงงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะใครเป็นเหมือนครูบ้างคือครูเป็นแบบนั้นเลยนะคือแบบว่าอะไรคืออ่าเหมือนเราเคยทำอะไรได้หลายๆอย่างในหนึ่งวันเราก็ ซอยย่อยอ่ากิจกรรมของเราอะค่ะว่าอ่าโอเควันนี้ทำอันนี้วันนี้ทำอันนี้นะคือเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันเดียวแบบให้ให้เต็มเต็มตารางของเราเลยเนี่ยมันจะมันจะทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะไม่งั้นเราจะเครียดแล้วเราจะไม่มีเวลาผ่อนคลายอะค่ะเราจะไม่มีเวลาแบบชมนกชมไม้ เราจะไม่มีเวลานั่งจิบกาแฟเราจะไม่มีเวลาแบบ นั่งที่อ่าสนามหญ้าหน้าบ้านแบบอ่ารับลมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะเคร่งเคร่งครัดกับตารางงานของเราตารางเวลาของเราที่เราจะต้องทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยให้ปรับนะคะลองปรับดูนะเพราะว่า เหมือนกับสิ่งเหล่านี้มันก็ มันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ที่มันส่งผลกับจิตวิญญาณของเราด้วยนะคะเพราะว่าหากว่าเราไม่ผ่อนคลายนะ คือมันจะเข้าเข้าสู่โหมดในการเอาตัวรอดอะค่ะมันจะเข้าสู่โหมดในการแข่งขันในการเอาตัวรอดโดยอัตโนมัติเพราะว่าร่างกายของเรามันทำงานอย่างนั้นเพราะว่าเรายังอยู่ในกายภาพเรายังอยู่ในร่างกายของเราใช่ไหมคะไอจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันก็ยังทำงานอยู่คือระบบการทำงานของของเราอ่ะมันก็อ่า อาศัยจิตใต้สำนึกในการที่จะ ที่จะทำงานหรือสั่งหรือว่าโปรแกรมเราให้ทำทำนู่นทำนั่นทำนี่หากเราเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดอะค่ะเข้าเข้าสู่โหมดการแข่งขันการการเอาตัวรอดก็คือเราจะเป๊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 ะทุกอย่างแล้วก็ เครียดอะค่ะแล้วก็ ยังไงล่ะมัน มันไม่ผ่อนคลายมันไม่รีแลกซ์อะเราจะเข้าสู่โหมดนั้นโดยอัตโนมัตินะคะเข้าสู่โหมดการเอาตัวรอดโดยอัตโนมัติแล้วก็เราก็จะไปไปใช้ชีวิตกับกับโปรแกรมเก่าที่ที่เราเคยวางไว้อะค่ะมันก็จะอยู่ในในโหมดของ ของการเอาตัวรอดนะคะซึ่งมันไม่ใช่ อ่าซึ่งซึ่งโหมดโหมดการเอาตัวรอดนั้นน่ะหากว่ามันถูกเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ย มันจะปิดการเชื่อมต่อตัวตนที่แท้จริงเชื่อมต่อ ตัวตนที่สูงกว่าเชื่อมต่ออ่าพลังงานแหล่งกำเนิดโดยอัตโนมัตินะคะคือหาก ไอ้โหมดการเอาตัวรอดเปิดปุ๊บเนี่ยไอ้มันจะตัดการเชื่อมต่อกับ โหมดจิตวิญญาณเลยอะค่ะ มันมันเป็นกระบวนการการทำงานของของร่างกายของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าใครรู้สึกว่าอา อาจจะปวดหัวขึ้นมานิดหน่อย หนักแน่นทึบรู้สึกหนาแน่นใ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 นร่างกายมากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือให้เราแบบถอยกลับแล้วก็ รีแลกซ์นะคะผ่อนคลายแล้วก็ให้เปิดโหมดสู่การ เชื่อมต่อนะคะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าแล้วก็เชื่อมต่อกับ พลังงานแหล่งกำเนิดหรือพระผู้สร้างนะคะก็คือให้เราผ่อนคลายหากว่าเราผ่อนคลายอะค่ะความรู้สึกของเราอะมันตัวมันจะ ตัวหรือว่าพลังงานของเราอะมันจะขยายมันจะรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วมันก็จะขยายออกเบานะคะเบาออกไปแบบเนี้ย นั่นแหละเราเราเราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานแหล่งกำเนิดของเราได้นะคะแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแน่นทึบแบบตัวมันเกร็งมันหดมันเครียดมันต้องเป๊ะเป๊ะอย่างนั้นอย่างนี้มันมันมันจะรู้สึกอย่างนี้เลย เราก็ถูกตัดการเชื่อมต่อไปเรียบร้อยเราก็อยู่ในโหมดของการเอาตัวรอดนะคะมันก็จะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกหนักเหนื่อยแน่น แล้วก็ อาจจะ เผลอปล่อยพลังงานลบๆอะค่ะออกไปแล้วก็ดึงดูดพลังงานลบๆพลังงานต่ำๆเนี่ยเข้ามาทำให้สถานการณ์ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะมันมันเกิดปัญหานู่นนั่นนี่ขึ้นมาได้แล้วอาจจะ หลงไงคะหลงลืมเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อไงเราก็จะใช้การตัดสินใจจากสมองจาก ตรรกะจากตัวตนเก่าจากข้อมูลเก่าที่มันบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกอะค่ะในการดำรงชีวิตในการตัดสินใจอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรา วนเวียนอยู่ในภาพลวงตา สามมิติอยู่ในภาพโฮโลแกรม อยู่ในแมทริกซ์ธาตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้ให้ให้เราแบบ ตระหนักตรงนี้ด้วยในการที่จะ ผ่อนคลายตัวเองก็คือรักษาสมดุลนะคะรักษาสมดุล ตัวเราพลังงานของของเราไว้ไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าครูก็ครูก็เป็นเหมือนกันก็คือบางครั้งมันก็ต้องทำนู่นนั่นนี่แบบเป๊ะๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลืมเชื่อมต่อ มันก็จะมาเลยค่ะคือปัญหาก็มาผู้คนด้วยนะผู้คนที่พลังงานต่ำๆก็จะเข้ามาก็จะเจออ่าเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นพลังงานต่ำๆแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย อ่ามันมันมีอะไรผิดปกติกับกับกับเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบเหมือนกลับเข้าสู่ภายในของเราแล้วก็ อ่าเริ่มแบบผ่อนคลายตัวเองนะคะผ่อนคลายแล้วก็ทำให้ ทำให้แบบ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมัน มันมันมีความยืดหยุ่นนะคะมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มันจะทำให้มีสติเราก็จะรู้ได้ว่าไอ้ตารางเวลาต่างๆน่ะถ้าถ้าเราเข้าสู่โหมดจิตวิญญาณของเราเข้าสู่โหมดเชื่อมต่อของเราแล้วน่ะมันก็จะบอกว่าเออจริงๆมันมันมันไม่ต้องเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นก็ได้มันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราขนาดนั้นแต่คือเราไปโฟกัสมันมากไปมันก็เลยทำให้เราต้องแบบต้องทำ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 ให้เสร็จต้องอ่าทำให้เรียบร้อยต้องอะไรเงี้ย ก็ในในสิ่งเหล่านี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ การปรับสมดุลรักษาสมดุลนะคะด้วย <laughs> ประสบการณ์ตรงนะก็เลยเอามาแชร์แล้วก็ในเรื่องของอ่าการเป็นสมาชิกนะคะก็มีคนงุนงง <laughs> พอพอดีว่าครูต้องขอโทษด้วยในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเลขนะคะพอดีว่าตอนแรกบอกไปว่าเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะในการที่จะสมัครเป็นสมาชิก เข้าร่วมสังคมแห่งการตื่นรู้ แต่ทีนี้เนี่ย <laughs> พอครูแบบโพสต์ไปปุ๊บอ่ะมีคนมีคน โอนตังเข้ามาค่ะเป็นตัวเลขหนึ่ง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 แล้วเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวนะคะแล้วครูรู้สึกเฮ้ยอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมรู้สึก สั่นสะเทือนอะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีรู้รู้สึกดีอะรู้สึกดีใจจังเลยว่าเออเราเราเราถูกจักรวาล confirm แบบว่าเป็นตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าครูชอบตัวเลขเฉยๆนะคะแต่ว่าคนที่โอนมาเก้าสิบเก้าบาทก็คือไม่เป็นไรนะคะคือโอนมาเก้าสิบเก้าบาทก็คือตามนั้นแต่ว่า ครูอยากจะได้ตัวเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะไม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะครูก็รับเข้ากลุ่มทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ กลุ่ม สมาชิกของเรานะคะก็เดี๋ยวครูจะมีอะไร สอนหรือว่าข้อมูลอะไรที่มันเจาะลึกเดี๋ยวไปถ่ายทอดกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็คนที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครมาเรื่อยๆนะคะก็เราก็มารวมตัวกันนั่นแหละค่ะก็คืออ่ามันมันเป็นการรวมตัวกันของคนที่ มีเจตจำนงเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากอยู่ในเส้นทางเดียวกันแล้วก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการ ถ่ายโอนพลังงานเนาะก็คือแผ่พลังงานออกไปแล้วเราก็จะได้ช่วยคนอื่นที่ที่อยู่ในโลกของเราได้ได้ด้วยนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะคะแล้วเจอกันวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ